สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม และในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมยันเดเระนะคะ และนี่ก็คือโรงเรียนของฉันโอ้ดูสิ ดอกซากุระเนี่ยร่วงเต็มเลยนะคะ คือแบบโปรยปลายเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กำลังเข้าเรียนกันหมดแล้วนะคะ อ๋อ เราสามารถเซลฟี่เพื่อนๆได้นะคะโอเค สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้ะหนู ไปค่ะทุกคน กรรมการนักเรียนเดินมาว่ะ เฮ้ย โคตรเก๋าเลยอ่ะทุกคน ดูดิ เก๋ามาก โอ้โห ห้องนี้คือแบบว่า หวานมาก วิ ตรงนี้มีมีดว่ะ แต่ว่าเราอะยังไม่กล้าหยิบเลยอะ ฉันกลัวพวกแกจับได้อะ เฮ้ยทำอะไรกันหรอครับ ฉันกำลังทำอาหารน่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นห้องครัวน่ะ สนใจจะมาเข้าชมรมกับเราไหม ไม่อ่ะ พอดีว่าฉันน่ะ ไม่ชอบทำอาหารเลยน่ะ เฮ้ย เอาไงดีวะ ถ้าปอหยิบมีดไปเลยอ่ะ จะเป็นไรปะวะ ไม่เอาอ่ะ ไม่กล้าหยิบว่ะ คือแบบกลัว อุ๊ย เอ้ย มีคนค่อยๆออกไป เฮ้ย ไปให้หมด ออกไป โอเค เราจะรอจนกว่าที่ห้องนี้เนี่ยมันจะว่างนะคะ แล้วก็มีคนกำลังเดินผ่านไป2คนนะคะ เราจะรอเอามีดค่ะ โอเคทุกคน ทางสะดวก ปึ๊บ
Yeah!
เอาละ <laughs> และตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ของคมมันแล้วนะคะ เอาละ วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้จะมาทำเพื่อผู้ชายนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะมาฆ่าเพื่อความสะใจ ใช่แล้ว เฮ้ย นี่มันผู้ชายที่เราแอบชอบนี่นะ อุ๊ย
Are you okay?
I am okay โอ้ เมื่อกี้คือเราเนี่ยใจเต้นนะคะ แหม หุย หวัดดี คนนี้คือแบบว่าแต่งตัวแบบ น่ารักอ่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะทุกคน เราต้องไปหาเป้าหมายแรกของเรากันค่ะ ฉันจะไปหาคนที่ฉันเนี่ยหมั่นไส้ อันนี้เป็นห้องเย็บผ้าเหรอ อันนี้คืออะไรคะ โอ้ย เดี๋ยว นี่เราได้กรรไกร มาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามีของคมนะคะ อยู่2ชิ้นค่ะ ก็คือมีดแล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็ในห้องนี้เนี่ย โคตรสะดวก ซ้าย ขวา ก็ไม่มีใครเดินผ่านมาเลยนะคะ ห้องนี้ก็คือว่างค่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีคน เพราะฉะนั้นนะคะ ฉันขอโทษนะเพื่อน แต่ ฉันหมั่นไส้ เรารีบไปดีกว่า <laughs> เฮ้ย อาจารย์ โอเค มาถึงก็เจอห้องน้ำเลยนะคะเฮ้ย ตื่นเต้นว่ะได้ฆ่าคน <laughs> เหมือนคนโรคจิตอะ โอเคครับ อาบน้ำก่อน ล้างเนื้อล้างตัว โอ้ บอกกันเลยว่าตอนนี้ฉันน่ะสดชื่นแล้วก็บริสุทธิ์ <laughs> โอเคครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้สิ เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ใช่ โอเคครับ และเราก็ต้องไปทำลายหลักฐานทุกคน หุย หุยไม่ได้อ่ะ มีคนอยู่อ่ะ เอาล่ะ เราจะค่อยๆเดินเลาะไปนะคะ เลาะไปเลาะไป หวังว่าจะไม่มีใครเห็นเรานะ หุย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  เดินเดิน เดินเลาะขวาไป เอาล่ะ ข้างหน้า ทางสะดวก รีบเผาก่อนเลย โอเค อ๋อ ฮ่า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  ตลกว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ขนมเพื่อเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยตกกระจายหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย มีคนเจอศพแล้วว่ะ เฮ้ย มีคนเจอศพผู้ชายแล้ว บอกเลยว่าตอนเนี้ยก็แบบว่า ชิวๆอะครับ เฮ้ยผู้ชายอะ โอ๊ยตายแล้วผู้ชายเต็มเลย เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ยมีคนตกใจเต็มเลยว่ะ ถ้าเราฆ่าคนเพิ่มอ่ะ ปอว่าไม่น่าทันแล้วแหละจริงๆ เพราะว่าตอนเนี้ยตำรวจจะมาแล้วค่ะ เราว่าเราเข้าอาคารดีกว่า เฮ้ยหวัดดีค่ะรุ่นพี่ ตอนนี้คือเวลาเหลืออยู่แค่1 นาทีนะคะฮะเกิดอะไรขึ้นคะ อะไรหรอเกิดอะไรขึ้นหรอคะอุ้ยตายแล้วห้องนี้มีคนตายค่ะทุกคน อุ้ยตายแล้วดูสิ อุ้ย <laughs> ทุกคนคะทุกคนคะเป็นคนตายค่ะ มีคนตายค่ะทุกคน ใครทำก็ไม่รู้อ่ะไปดูสิคะ มาทุกคนอีก30 วินาทีค่ะตำรวจจะเริ่มมาแล้วค่ะ24 23สวัสดีเธอ หวัดดีว่าไงจ๊ะคือฉันน่ะไปเจอศพมาละสิ จริงเหรอฮะใช่แล้ว โอเคโอเค4 3 2 1เฮ้ยเห็นไหม หุยเจอกรรไกรเอ้า โถเอ้ยทุกคนปอลืมทิ้งกรรไกรในตัว คือเขามาค้นตัวปอแล้วเขาเจอกรรไกรเว้ย โอ้โห คือเราเนี่ยลืมทำลายหลักฐานนะคะโอ้โห เราไม่น่าพลาดเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะไว้คลิปหน้าปอจะมาแก้ตัวนะคะถ้าเพื่อนๆอยากดูต่อนะคะก็ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน